เฮ้ยพี่เดี๋ยว กลับรถไปดู ร้านกาแฟตรงนี้หน่อย เออเนี่ยร้านอยู่ทางซ้ายอะตรงเนี้ยนิดเดียวนะหาที่จอด
เงาอีกแล้วเหรอ ตาดีจังวะ
ไม่ได้ไม่ได้ถ้าเลยไปนอนไม่หลับแน่นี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 ่ มึงดูดิมึงอ่านดิเนี่ยช่วยอุดหนุนลุงสักแก้วลุงต้องดูแลป้าป่วยเป็นเส้นเลือดสมองตีบกาแฟปักใต้รสชาติกาแฟมากกว่ากาแฟปักใต้นี่ร้านพ่อกูค่ะ ชอบลายมือลายมือสวยมึงลงใช่ไหมกูไม่ลงนะถ้างั้นกาแฟ10โกโก้ 10ชาเย็น10
ซื้อให้ โอเค ครับผม อันนี้เอามาให้เลือกก่อนเลย
หมุนตั้งสีอะไรอ่ะ
อันนี้เขาบอกว่าเป็น two-tone
two-tone อ๋อ
two-tone อันนี้แดงมะนาว
คุณลุงเขาทำ two-tone ได้ด้วยเหรอ
เออ
นี่โคตรเท่เลยว่ะนี่พ่อกูทำไม่ได้นะเนี่ยเดี๋ยวพอเขาชงไว้อะมันก็ส
อืม่
งออกไปให้คนเดินผ่านไปผ่านมาให้เขาเลย Happy New Year เออมันก็ต้องอย่างนี้ ถูกต้อง เป็นไง
เรียบร้อยครับเดี๋ยวลุงกลับบ้าน
ป่ะบอกแล้วเฟี้ยว เราไปบ้านลุง
เอาจริงเหรอ มีงานต่อนะ
ตามลุงไปถ้ากูเห็นแล้วจะกลับไปบอกพ่อกูว่าไงทำไมไม่ช่วยคนใต้อะ
แล้วถ้าบ้านเขาอยู่เชียงใหม่
เกาะไป
อยู่สุราษฎร์
จะมาขายอะไรแถวนี้ล่ะ ว่าดูแกเดินขยักขยักกันนะเหมือนมีข้างหนึ่งแบบประคองอ่ะ
ใช่ใช่
เป็นหลักแล้วก็ประคองไปเป็นหลักแล้วก็ประคองไป
ผมไปสามลูก
น่ารัก เดี๋ยวพี่ไปหาที่จอดเดี๋ยวพิมเดินย้อนมาเอง สวัสดีค่ะคุณป้าคุณลุง
สวัสดีครับ
ซื้อน้ำเมื่อกี้ค่ะ
ครับผม
แอบตามมาตั้งแต่ที่ร้านแล้วค่ะคุณลุงกับคุณป้าอยู่กันอย่างนี้นานหรือยังคะ
ผมอยู่กินกันมาตั้งแต่อายุ17-18 ปี
ว้าว ปีนี้เท่าไหร่คะ
ตอนนี้ผมย่างเขา66เขาก็เท่ากับย่าง65
จะ50 ปีแล้วนะคะ มีลูกด้วยกันไหมคะ
ไม่มีอะ
ไม่มีลูกด้วยกันอยู่กันสองคนตายายมีญาติไหมคะ
พี่ป้าน้าอาเสียหมดแล้ว แล้วก็มีหลานอยู่ในที่กรุงเทพก็จริงแต่ก็
ไม่ได้ติดต่อกัน
ไม่มีความหมาย
พิมพ์เดินดูอยู่เมื่อกี้ลุงเจ็บขานะเป็นอะไรอะคะ
ครับผม เส้นปลายประสาทอักเสบเวลาเดินอย่างเงี้ยก็พอได้แต่เวลานั่ง กับนอนจะยกขาไม่ขึ้น
คือสั่งการไม่ได้
สั่งได้แหละแต่ว่ามันไม่ไป
<laughs> ก็คือสั่งไม่ได้ลุงสั่งได้แต่มันไม่ไปนะ
มัน ครับผมสั่งแล้วมันไม่ไปตามสั่งฮะ
มันไม่ไปตามสั่งเท่าไหร่นะ โอเคโอเคแล้วคุณป้าเป็นอะไรคะ
เส้นเลือดสมองตีบ
อาการมันเป็นยังไงคะ
มันขยับไม่ได้ทั้งซีกเลยอะ
คือฝั่งนี้เป็นทั้งฝั่ง ลุงรู้ไหมเนี่ยว่าหนูใคร
รู้ครับ พิมพ์เวลาอะไรพิมพ์ที่ โทษทีครับ
<laughs> ลุงเห็นหนูที่ไหน
ก็ผมติดตามใน YouTube ตลอด ทุกเคสก็ว่าได้ที่ผมเห็นมา
ดูในทีวีด้วย
เหรอคะป้าเป็นไร ดีใจเหรอ ฉีดแอลกอฮอล์ก่อนไม่เป็นไรฉีดหน่อยค่ะฉีดข้างนี้ วันนี้มาหาแล้วนะคะโชคชะตาให้เราได้เจอกันแล้วนะดีใจด้วยนะคะเดี๋ยวเรานั่งคุยกันนะ สองคนตายาย ถ้าภาษาใต้เรียกพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าอยู่กันสองคน
ก็ประมาณนั้นนะ
ก็ประมาณนั้นออกไปขายของกี่โมงคะ
เวลาที่ผมออกขายจริงมันไม่แน่ไม่นอน กว่าจะได้ออกก็คือเตรียมกับข้าวอาหารไว้เสร็จ บ่าย 3 โมงถึง 5 โมงเย็นผมจะต้องเดินกลับเข้ามาบ้านรอบหนึ่งเปลี่ยนแพมเพิร์สอะไรประมาณนี้หากับข้าวหาปลาให้กินอีกรอบหนึ่งแล้วผมจะออกไปขายก็จะไม่เกิน 2 ทุ่มถึงกลับเข้าบ้านขายไปก็เหมือนกับว่าเครียดตรงที่ว่าเป็นห่วงเขาเวลาเขาหิว เวลาพูดอย่างนั้นว่าขี้เยี่ยวใส่แพมเพิร์สเต็มแล้วอะไรประมาณนี้ คือคนเราแช่ระยะสัก2 ชั่วโมงเนี่ย มันก็รู้สึกว่าแย่แล้ว
กลัวแกเป็นแผลกดทับเดี๋ยวเน่าด้วยแล้วป้าเป็นห่วงลุงไหมอะลุงเข็นของออกไปขายข้างนอก
เป็นห่วง
ลุ้นทุกวันเลยเนาะ จะกลับเข้ามาเปล่า คิดไหมป้าคิดไหม ตุ้มตุ้มต่อมต่อมกันเนาะสองคนผัวเมียลุ้นกันชีวิตคิดวันต่อวันนะลุง
ครับ
วันนี้จะรอดพรุ่งนี้จะยังไงต่อ
ต่างคนต่างไม่เคยบอกรักกันหรอก แต่อยู่กันดี ป้ายังคิดอยู่ออกไปขายของ คือก็เป็นอะไรขึ้นมาแล้วป้าจะรู้ไหม
หนูเห็นคุณลุงนึกถึงพ่อหนูเลย เดี๋ยวจะกลับไปบอกพ่อหนูว่าหนูเจอ ผู้ชาย รุ่นใหญ่หนุ่มใหญ่ขายกาแฟ เป็นคนใต้เหมือนพ่อเลยแล้วหนูก็จัดการช่วยไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหนูหาทางช่วยให้นะคะ จ้ะ เมื่อกี้คุยแล้วว่า สู้อยู่แล้ว ไม่มีน้ำตานึกออกปะหนูสู้แบบโคตรสู้อะ ถามเท่าไหร่ก็ไม่ร้องไห้อะคนอย่างเงี้ยร้องในใจแล้วก็ตื่นมาสู้ต่ออยู่แล้วยังไงเขาก็ขายของอะให้เขาไม่ไหวกว่านี้เขาก็เข็นออกมานึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ยืดระยะเวลาการทำมาหากินของเขาให้มันนาน ออกไปอีกโดยที่ไม่ใช้ร่างกายเยอะก็ออกรถ
มอไซค์เหรอ มอไซค์ไหม
มอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
ข้าง ข้างอะผมว่าเขาจะได้
เอางี้ไปถามเขาว่าเขาขับรถใหญ่ได้ไหมถ้าแกขับได้รถมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องออกหรอกออกรถใหญ่ไปเลยเอาเมียขึ้นรถไปด้วยแล้วขายของด้วยกันเลยจบ แกไม่ต้องมานั่งห่วง
แนวฟู้ดทรัคเนี้ย
เอาไปดูฟู้ดทักเลย
แต่ไม่รู้ว่าจะมีแล้วนะแถวนี้
แค่นั้นแหละ มันก็หาให้มันมีสิไม่มีมันก็หาถ้าไม่มีมันก็โทรศัพท์ถามอะไรมันมี
เอาทั้งคัน อ่า อืม ใช่ครับ
นี่ไงเต็มเลยพิมพ์
อ่า
ฟรูทักตึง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 น่าจะซื้อรถพี่พิมพ์จะซื้อไปให้ลุงที่เขาขายกาแฟ
อ๋อ
เขามีอะไรเพิ่มมั้งพี่ เคาน์เตอร์มีไหม
ก็จะ มีครับ โอเคไหม
อ๋อนี่ตู้เก็บของ
ใช่ใช่ครับ ถ้าเป็นเคาน์เตอร์ก็จะเป็นคันนี้ครับ
อ๋อ
อันเนี้ย
เอาเคาน์เตอร์อย่างนี้ด้วยแล้วก็
จะมีระบบไฟให้เรียบร้อย
อ๋อเปิดไฟได้กลางคืน
ใช่ใช่ใช่ครับคันนี้ก็ไม่แพงมากคันนี้จะเป็นตรงฟง
โต๊ะลงมานี่
เขาเรียกตรงฟง
ฮันนะ
อ่า
พี่มีแต่ตรงฟงเหรอแสนกว่าบาทเนี่ยลุงเขาแก่แล้วเดี๋ยวมานั่งซ่อมรถซ่อมอะไรอีก
อ๋อ
เอารุ่นที่มันรุ่นดีกว่าเนี่ยซูซูกิมีไหม
อ่าฮะ มีครับอันนี้ก็จะเป็นซูซูกิ
เอาเคาน์เตอร์มาใส่ซูซูกิเลย
ได้
ราคายังไงแพงกว่าเท่าไหร่
แพงประกันประมาณ100,000
แพงกว่าแสนหนึ่งก็เพิ่มตังค์ไว้เมื่อ
ใช่ ได้เพราะว่าเป็นเคาน์เตอร์สองแบบ
ไม่ใช่ถ้าเราจะช่วยอ่ะเราก็ต้องหาแต่ของดีให้
อ่าฮะ
อย่าช่วยเอาแค่ว่ามีเฉยๆเพิ่มไปเพิ่มตังค์ไปจากการคันนี้สองเท่าไหร่
219,000
230,000ไปเลยนับเลย เหลือ11ใบทำอะไรดีวะพวกเรา ซื้อเก้าอี้ให้ลุง นะ ลุงแดงจ๋ามาออกมาดูอะไรนี่แล้ว มีอะไรจะให้ดูค่ะ <laughs> เดินดูรอบรถไหมคะ นี่ต้องขึ้นมาชมหน่อย ตู้ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวลุงแดงนี่ตรงนี้ใส่ของได้เก็บของได้ ตรงนี้เปิดปีกได้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือลุงแดงขับไปแล้วเอาป้าไปด้วย โอเคไหม <laughs> นี่เมนูนี่ลุงพิมพ์ถือวิสาสะทำมาให้พิมพ์ไม่รู้ว่าทำถูกหรือเปล่า เนี่ยลุงแดงป้าป้อม กาแฟโบราณปักใต้นี่อันนี้ถูกต้องนะคะ
ครับผม
นี่เป็นไงมีรูปลุงแดงด้วยเป็นไง โคตรเท่เลยเนี่ยทอกใจอย่างแรงเลยนะ ป้ายไวนิลมันจะไปกลางอะไรตรงไหนก็ได้ ทำให้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ อันนี้ไม่ได้ให้เซ็นเงินกู้นะ อันนี้รู้ไหมให้เซ็นอะไร
เปิดรับรถ
เซ็นรับรถเป็นรถของตัวเองค่ะ
ครับ
ไม่ต้องวางมัดจำไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มทั้งนั้นใครมาเก็บเงินไม่ให้ โอเคเซ็นชื่อ
ครับ
วันนี้เราเจอกันแล้วนะคะโชคชะตาให้เรามาเจอกันแล้ว วันนี้ลุงมีรถแล้วก็ไปด้วยกัน
ครับ
ทั้งคู่เลย
ครับ
ทั้งลุงทั้งป้าทั้งพ่อเฒ่าทั้งแม่เฒ่าเลย นะคะ พิมพ์ก็ไม่ต้องห่วงแล้วเนาะขอให้ลุงขายของได้
ครับผม
เขาเรียกว่าขายเนี่ยในอาชีพพ่อค้าแล้วก็มี คู่ชีวิตที่อยู่ติดตัวตลอดไปอีก 10-20 ปีเลยค่ะ
ครับ
ขอให้ ระยะเวลาการขายของของลุงมันยืดยาวขึ้นไป ขอให้ชีวิตของลุงแล้วก็ของป้าเนี่ยเป็นคู่ชีวิตกันได้ยืดยาวขึ้นไปพิมพ์กลับก่อนค่ะเดี๋ยวจะให้ทีมงานมาดูเรื่อยๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผมขอบคุณมาก